จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง นายชัยธวัช ตุลาธนเป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ขณะนี้ว่าที่ร้อยตำรวจตรีอาพัฒน์สุขนันท์รองเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร รักษาราชการแทนเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ได้เชิญพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ถึงยังห้องประชุม 604 แล้วค่ะ
พระบรมราชโองการ ประกาศ แต่งตั้ง ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร พระบาทสมเด็จพระปรเมนทร รามาธิบดีศรีสินทร มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ประกาศว่า ตามที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี และคณะรัฐมนตรี ได้เข้าบริหารประเทศ และแถลงนโยบายต่อรัฐสภา เมื่อวันที่ 11 ถึงวันที่ 13 กันยายน 2566 และพรรคก้าวไกล ซึ่งเป็นพรรคการเมือง ในสภาผู้แทนราษฎรที่มีจำนวนสมาชิกมากที่สุด และสมาชิกมิได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี ประธานสภาผู้แทนราษฎร หรือรองประธานสภาผู้แทนราษฎร ได้เลือก นายชัยธวัช ตุลาธนเป็นหัวหน้าพรรคแล้วนั้น อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 106 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง นายชัยธวัช ตุลาธนเป็นผู้นำฝ่ายค้าน ในสภาผู้แทนราษฎร ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ 17 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 เป็นปีที่ 8 ในรัชกาลปัจจุบัน ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ นายวันมูฮัมหมัดนอมะทา ประธานสภาผู้แทนราษฎร
นายชัยธวัช ตุลาธนเป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรคนที่ 10 ซึ่งผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรถือว่าเป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญ นอกจากจะเป็นผู้นำและเป็นตัวแทนของพรรคการเมืองฝ่ายค้าน ในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ เพื่อตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลแล้ว ยังเป็นผู้ประสานแนวนโยบายโดยรวมของพรรคการเมืองฝ่ายค้าน และควบคุมคะแนนเสียงให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน แสดงให้เห็นถึงความเป็นเอกภาพและประสิทธิภาพของฝ่ายค้าน ในฐานะตัวแทนของประชาชนที่จะได้ควบคุมการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศชาติและประชาชนค่ะ เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะสำหรับพิธีรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรค่ะ ดิฉันอัญชิษฐาบุญพรวงศ์พร้อมทีมงานถ่ายทอดสด ลาทุกท่านไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะคะ